เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณเมย์ครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณเมย์เธอเล่าให้ผมฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเธอในช่วงโควิดที่ผ่านมา เธอจำได้ดีว่าตอนเกิดเรื่องนะ เธอรู้สึกว่าตัวเธอเองไม่ค่อยสบาย รู้สึกตัวร้อนๆ เริ่มไอ เริ่มเจ็บคอ แล้วก็เริ่มมีไข้สูงขึ้นเรื่อยๆ จนท้ายที่สุดคุณเมย์เธอก็เลยซื้อ เอ ที เค มาตรวจ ปรากฏว่าผลมันออกมาเป็นบวก และตัวเธอเองก็ติดโควิด ตอนนั้นในช่วงแรกๆนะครับ คือมันมีไข้สูงแล้วก็ไอหนักมากๆ เจ็บทั้งคอ เจ็บทั้งหน้าอก แต่ว่าตัวเธอเองเนี่ยรู้สึกว่าเธอไหวนะ ยังพอดูแลตัวเองได้อยู่ ไม่ถึงกับต้องล้มหมอนนอนเสื่ออะไรขนาดนั้น แต่นอกจากอาการที่เธอเป็นอยู่ สิ่งที่เธอกลัวแล้วก็กังวลที่สุดนั่นก็คือคนที่อยู่บ้านเดียวกัน ต้องบอกว่าบ้านของคุณเมย์เนี่ยจะมีด้วยกันอยู่สามคนนะครับ สมาชิกทั้งหมด นั่นก็คือคุณเมย์ คุณแม่ แล้วก็คุณยาย คุณเมย์กับคุณแม่เนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่คุณยายเนี่ยสิ ยายแกน่าเป็นห่วงที่สุด เพราะว่ายายอายุเกือบเก้าสิบแล้ว ซึ่งทันทีที่คุณเมย์เธอรู้ตัวว่าเธอติดโควิด ตัวเธอเองก็กลัวมากๆ กลัวว่ายายจะติดไปด้วย คืออย่างที่คุณผู้ฟังทราบดีแหละครับ ว่าถ้าเกิดคนแก่ติดขึ้นมาเนี่ย อาการมันจะค่อนข้างรุนแรง แล้วก็น่ากลัวกว่าคนหนุ่มสาว เพราะแบบนี้คุณเมย์เธอก็เลยเครียดเลย แล้วก็ไม่ใช่แค่ยายเท่านั้นนะครับ คุณแม่คุณเมย์เองก็มีโรคประจำตัวที่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้ว โดยที่ในตอนนั้นตัวเธอเองก็เลยคิดมากเลย คิดว่าควรจะทำยังไงดี ควรจะแยกตัวออกไปอยู่ที่อื่นชั่วคราวก่อนดีไหม คนอื่นในบ้านจะได้ไม่ต้องติดเชื้อไปด้วย ซึ่งจนท้ายที่สุด คุณเมย์เธอก็นึกขึ้นได้นะครับ ว่าป้าของเธอที่ชื่อว่าป้าแดง ป้าแดงเนี่ยจะเป็นพี่สาวของพ่อคุณเมย์เอง ป้าแกมีอาคารชุดที่เป็นห้องแถวอยู่ชุดหนึ่ง เป็นห้องพักอยู่ชานเมืองที่เปิดเอาไว้ให้คนมาเช่าอยู่ เธอก็เลยคิดครับว่าเดี๋ยวน่าจะลองถามป้าแกดูหน่อยแล้วกัน เผื่อว่าห้องของป้าแกจะว่าง คุณเมย์จะได้ไปเช่าห้องของป้าแกอยู่ชั่วคราว เพื่อจะได้เป็นการกักตัวไปในตัว ซึ่งถึงแม้พ่อแม่ของคุณเมย์จะเลิกกันไปแล้วนะครับ แต่ก็เป็นการเลิกกันที่คุยกันรู้เรื่อง แล้วก็จบลงด้วยดี พ่อกับแม่เขายังคงพูดคุยกันอยู่บ้างเป็นระยะระยะนะ และพอคุณเมย์เธอมีเรื่องแบบนี้เข้ามา คุณเมย์ก็เลยตัดสินใจโทรไปหาพ่อบอกเรื่องที่ตัวเองติดโควิด แล้วก็เล่าให้พ่อฟังว่าตัวเธอเองกลัวจะเอาเชื้อไปติดยายกับแม่ เธอก็เลยอยากให้พ่อขอให้เธอไปอยู่หอพักป้าแดงหน่อยได้ไหม ประมาณว่าให้พ่อช่วยคุยนั่นแหละ เพราะว่าป้าแดงกับคุณเมย์เองไม่ได้ค่อยสนิทกันเท่าไหร่นัก โดยที่คุณพ่อเองเขาก็เข้าใจนะครับ ช่วยติดต่อให้ โดยที่หลังจากพ่อเกริ่นให้เสร็จไม่นาน ป้าแดงเธอก็ติดต่อกลับมาหาคุณเมย์ โดยที่ป้าแกก็บอกว่าถ้าจะเข้ามาพักก็มาได้เลย ไม่ต้องกังวลอะไร แล้วห้องพักของป้าเนี่ยก็มีว่างอยู่ห้องหนึ่งพอดี ซึ่งเพราะแบบนี้ครับคุณเมย์เธอก็เลยรู้สึกโล่งใจขึ้นมาหน่อยนึงอย่างน้อยก็คือมีที่ให้กักตัวแล้วไม่ต้องอยู่บ้านปะปนกับยายกับแม่ให้เครียดอีก ป้าแดงบอกนะครับว่าหอพักของป้าเนี่ยปกติแล้วก็จะมีคนอยู่เต็มตลอดแต่ทีนี้มันมีห้องว่างอยู่ห้องหนึ่งไม่มีคนมาอยู่นานแล้วป้าก็เลยจะเอาห้องพักห้องนี้เนี่ยแหละให้คุณเมย์อยู่เพื่อกักตัวอยู่ชั่วคราว แต่ไอ้สิ่งผิดสังเกตที่คุณเมย์เธอได้ยินแล้วก็รู้สึกงงๆก็คือก่อนที่ป้าแกจะวางสายไปเนี่ยป้าแดงแกพูดขึ้นมาคำหนึ่ง ว่าอยู่ได้เหรอมั้ง น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ คือไอ้คำนี้เนี่ยแหละครับมันเป็นคำที่ทำให้คุณเมย์เธอค่อนข้างจะงงนะ แต่ด้วยความที่ตัวเธอเองก็ไม่ได้มีทางเลือกเยอะใช่ไหมล่ะป้าแกพูดอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมเธอก็เลยหยวนหยวนไม่เป็นไร อย่างน้อยเลยออกมาจากบ้านที่มียายกับแม่อยู่แค่นี้ก็โอเคแล้ว ผมขอข้ามขั้นตอนไปตอนที่คุณเมย์เข้าไปอยู่หอพักเลยแล้วกันนะครับ ห้องพักที่ว่านี้เนี่ยอธิบายง่ายๆเลยมันคือห้องแถวครับคุณผู้ฟัง เป็นห้องเช่าที่ค่อนข้างเก่าอ่ะต้องบอกตรงๆไม่ได้ใหม่แล้วก็ห้องมันไม่ได้มีอะไรมาก เปิดประตูเข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นห้องสี่เหลี่ยมแล้วก็ทางขวาเป็นห้องน้ำแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรทั้งนั้นระบงระเบียงอะไรนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย เป็นห้องพักราคาถูกที่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนต่างด้าวอยู่กัน ตอนที่คุณเมย์เธอเข้าไปในห้องนะครับเธอก็รู้สึกเลยว่าห้องห้องนี้เนี่ยมันน่าจะถูกปิดมานานแล้วล่ะ เพราะว่าทันทีที่ประตูแง้มออก ทั้งกลิ่นอับทั้งฝุ่นมันก็ตีเข้าหน้าเธอมาจังๆ จนกระทั่งคุณเมย์เองต้องอยู่ทำความสะอาดอยู่พักใหญ่ ซึ่งจนแล้วเสร็จเธอก็นั่งพัก บวกกับความเหนื่อยที่มันค่อนข้างจะกำเริบด้วย คุณเมย์เองเธอก็เผลอหลับไปกว่าจะตื่นขึ้นมาอีกทีนึงเวลามันก็ปาเข้าไปสามทุ่มนิดๆแล้ว ซึ่งตอนที่เธอตื่นขึ้นมาเนี่ยคุณเมย์เธอก็รู้สึกเหนียวตัวมากๆเธอก็เลยคิดว่าเดี๋ยวไปล้างเนื้อล้างตัวให้สดชื่นหน่อยแล้วกัน ก่อนที่เธอจะลุกขึ้นจากเตียงแล้วก็เดินมุ่งตรงไปที่ห้องน้ำ ไอตอนที่เดินเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยไอสิ่งที่แปลกในห้องเช่าอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับ คือห้องเช่าที่มันมีห้องน้ำไม่ได้ใหญ่ แต่มันแปลกตรงที่ด้านในสุดของห้องน้ำเนี่ยมันดันมีอ่างอาบน้ำ ตรงอ่างอาบน้ำมันมีก๊อกเล็กๆที่สำหรับเปิดน้ำใส่อ่างเอาไว้ คุณเมย์เธอบอกว่าจังหวะที่เธอเดินเข้าห้องน้ำไป เธอดันเห็นว่ามันมีน้ำหยดออกมาจากก๊อก เหมือนกับว่าก๊อกมันปิดไม่สนิท ซึ่งไออาการที่น้ำไหลน้ำหยดเนี่ยมันเป็นอาการที่ไม่ได้แปลกมากนะครับอาจจะเดาได้ว่าก๊อกมันเก่าแล้ว แต่ที่คุณเมย์เธอรู้สึกแปลกก็คือ หนึ่ง ในห้องห้องนี้มันไม่มีใครอยู่มานานแล้วตามที่ป้าแดงบอก สองก็คือตอนที่เธอเข้าห้องนี้มาเนี่ยเธอยังไม่ได้ไปเปิดก๊อกน้ำหรือว่าได้ยินเสียงก๊อกจากอ่างอาบน้ำเลยแม้แต่หยดเดียว ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้น้ำที่หยดออกมาจากก๊อกเนี่ยมันไม่ใช่น้ำใสๆธรรมดาครับ มันเป็นน้ำที่สีออกส้มๆสนิมสนิมหน่อย ออกสีน้ำตาลน้ำตาลเหมือนกับว่าเป็นน้ำค้างท่อที่มันหยดลงมาต่อเนื่อง พอเห็นแบบนั้นคุณเมย์เธอก็ค่อนข้างจะแปลกใจอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก เธอรู้ดีครับว่าตัวเธอเองมาอยู่ที่นี่เพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้น และเธอก็ไม่คิดจะใช้อ่างอาบน้ำอยู่แล้วเพราะว่าในห้องน้ำห้องนี้มันมีฝักบัวแยกเอาไว้ต่างหาก ซึ่งหลังจากนั้นหลังจากที่คุณเมย์เธออาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวเรียบร้อยเธอก็เดินกลับมาที่เตียงแล้วก็เตรียมตัวจะนอนต่อเพราะว่าเธอรู้สึกเหนื่อยหอบ โดยที่ไม่นานนักหลังจากที่เธอเอนหลังลงเตียงไป เพียงแค่ไม่กี่วินาทีเธอก็นอนหลับไปอย่างสนิทแล้วก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย คุณเมย์เธอบอกว่าเธอหลับไปนานแค่ไหนก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ไอ้การหลับในครั้งนั้นเนี่ยเธอดันฝัน เธอฝันว่าเธอนอนอยู่บนเตียงเตียงเดิมที่เธอนอนอยู่ในห้องห้องนี้แล้วดันรู้ว่าตัวเองกำลังฝันอยู่ด้วยนะก่อนที่ไม่นานหลังจากนั้นคุณเมย์จะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาทางปลายเตียง เธอคนนั้นรูปร่างค่อนข้างจะเล็กนะครับความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร เธอเดินเท้าเข้ามาอย่างช้าๆแล้วก็ทำหน้างงๆปนกับก้มหน้ามองพื้นขมวดคิ้วเดินตรงมาที่คุณเมย์เหมือนกำลังสงสัยอะไรบางอย่าง โดยที่หลังจากนั้นเธอก็เดินตรงเข้ามาที่ข้างเตียงก่อนจะเอื้อมมือของเธอมาจับแขนคุณเมย์เอาไว้ ไม่นานนักผู้หญิงในฝันเนี่ยเธอก็กระตุกแขนคุณเมย์เหมือนกับพยายามจะดึงคุณเมย์ให้ลุกขึ้นจากเตียง ซึ่งในฝันในครั้งนั้นคุณเมย์เธอบอกว่าเธอไม่มีความกลัวอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะว่าเธอรู้อยู่เต็มอกครับว่าเธอฝันอยู่ ซึ่งนอกจากไม่มีความกลัวแล้วนะเธอยังมีความอยากรู้อยากสงสัยมากกว่าอยากจะรู้ว่าทำไมเธอฝันแบบนี้แล้วผู้หญิงคนที่ว่านี้ในฝันเนี่ยเธอจะพาคุณเมย์ไปไหนกัน ก่อนที่คุณเมย์เธอจะตัดสินใจลุกตามการกระตุกมือของผู้หญิงคนนั้น และเธอก็เดินนำคุณเมย์ไปที่ห้องน้ำพร้อมกับเปิดประตูห้องน้ำออกอย่างช้าๆทุกอย่างในความฝันครับมันดูไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมตอนที่คุณเมย์เข้ามาในห้องพักห้องนี้เลย เพียงแต่ว่าในฝันนั้นไฟในห้องน้ำมันกระพริบเหมือนกับว่าไฟมันกำลังจะขาด ก่อนที่อ่างน้ำในห้องน้ำตรงหน้าที่ก่อนหน้านี้มันแห้งสนิท แต่ว่าในฝันเนี่ยมันดันกลับมีน้ำขังอยู่เต็มอ่างไปหมด ซึ่งทันทีที่ผู้หญิงในฝันคนนั้นเธอเปิดประตูออกจนสุดคุณเมย์เธอก็ได้กลิ่นเน่าโชยออกมารุนแรงจากห้องน้ำจนตัวเธอเองต้องรีบยกมือขึ้นมาปิดจมูก ซึ่งผู้หญิงในฝันคนนั้นเธอก็ไม่หยุดนะครับเธอชี้มือตรงไปที่อ่างอาบน้ำก่อนที่คุณเมย์จะมองตามนิ้วของเธอไป แล้วก็เห็นว่ามันมีร่างของคนคนหนึ่งค่อยๆลอยขึ้นมาจากอ่าง ผิวของคนคนนั้นในอ่างน้ำมันดูเหมือนจะเปื่อยยุ่ยแล้วก็เละจนแทบจำหน้าจำตาจำอะไรไม่ได้แล้ว คือจำรูปพรรณสันฐานอะไรคนในอ่างน้ำไม่ได้เลย แต่ด้วยความที่มันเป็นฝันนะเนาะพอเธอเห็นเธอก็รู้ครับว่าคนในอ่างน้ำเนี่ยมันคือคนเดียวกันกับผู้หญิงคนในฝันที่พาคุณเมย์เดินมาดูในอ่าง เพราะว่าเสื้อผ้าของผู้หญิงคนนั้นกับเสื้อผ้าของร่างอันไร้วิญญาณของคนในอ่าง มันคือเสื้อผ้าตัวเดียวกันคือมันเหมือนกันเป๊ะๆเลย ซึ่งทันทีที่คุณเมย์เธอเห็นแบบนั้นครับจากที่ตอนแรกก็รู้สึกเฉยๆพอเห็นว่าในฝันมีคนเสียชีวิตคราวนี้ก็เริ่มกลัวนะสิ ซึ่งลึกๆแล้วเธอก็รู้นะครับว่ามันเป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้นก่อนที่เธอจะพยายามบอกตัวเองให้ตื่น แล้วสักพักหนึ่งคุณเมย์เธอก็ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นก่อนที่เธอจะตื่นขึ้นมาในโลกของความเป็นจริงจริงๆและพอเธอหยิบมือถือขึ้นมาดูปรากฏว่าเวลาในตอนนั้นมันคือเจ็ดโมงเช้า มันเป็นเวลาที่เธอตั้งปลุกเอาไว้เพื่อที่จะตื่นนอนไปทำงานเป็นประจำ แต่ด้วยความที่เป็นโควิดใช่ไหมเธอลางานครับเธอก็เลยลืมปิดเสียงปลุกเอาไว้ และการลืมปิดเสียงปลุกในมือถือเนี่ยแหละ มันก็เลยเหมือนกับว่าไอ้เสียงปลุกนี้เป็นเสียงที่ช่วยชีวิตเธอให้ตื่นจากความฝันที่น่ากลัว ซึ่งหลังจากที่คุณเมย์เธอสะดุ้งตื่นเพราะว่าเสียงนาฬิกาปลุกตัวเธอเองก็นอนนิ่งๆอยู่พักใหญ่เพราะว่ามันรู้สึกว่ายังไม่ตื่นนะครับรู้สึกเพลียที่ไข้ยังมีอยู่ ท้ายที่สุดเธอก็พยายามลุกขึ้นนั่งนะถึงแม้ว่าจะยังคงเวียนหัวอยู่บ้าง ตัวเธอเองเดินตรงไปที่ห้องน้ำตั้งใจจะล้างหน้าล้างตาให้สดชื่น แต่ทันทีที่เธอเปิดประตูเข้าห้องน้ำไปคุณเมย์เธอก็สังเกตเห็นเป็นรอยเปียกเป็นทางเล็กๆบนพื้นห้องน้ำคือมันเหมือนกับว่ามันมีคนเพิ่งจะเดินออกมาจากอ่างอาบน้ำทั้งๆที่เมื่อคืนนี้มันก็ไม่มีใครใช้อ่างอาบน้ำเลย พอเห็นแบบนั้นครับใจหนึ่งอะคิดเลยว่าผีแน่นอน แต่อีกใจหนึ่งเธอก็พยายามไม่คิดมากเพราะว่ายังไงไม่อยู่ที่นี่ก็ไม่มีที่อื่นอยู่อยู่ดี ในวันนั้นคุณเมย์เธอนอนพักอยู่บนเตียงแทบทั้งวัน บางทีก็นอนหลับบ้างบางทีก็ตื่นขึ้นมาเล่นมือถือแก้เบื่อไปเรื่อยๆเพราะว่าตัวเธอเองยังคงมีไข้อยู่ เธอนอนไปสักพักหนึ่งก่อนที่สายตาของเธอจะเหลือบไปมองเห็นอะไรบางอย่าง มันเป็นสิ่งของบางอย่างที่โผล่พ้นมาจากขอบตู้เสื้อผ้า เหมือนกับว่ามีคนเอาของสิ่งนั้นไปวางอยู่บนตู้เสื้อผ้าที่อยู่ด้านบนแล้วก็วางเอาไว้เฉียงๆกับปลายเตียงหน่อย พอเห็นแบบนั้นครับคุณเมย์เธอก็เลยเดินไปหยิบออกมาดูปรากฏว่าไอ้สิ่งที่อยู่บนหลังตู้เสื้อผ้าเนี่ย มันคือสมุดเล่มบางๆเล่มหนึ่ง เหมือนกับเป็นสมุดจดงานของนักเรียนนั่นแหละ ซึ่งทันทีที่เธอเปิดดูด้านในคุณเมย์เธอก็เห็นว่ามันเป็นลายมือของคนคนหนึ่งที่น่าจะเป็นผู้หญิงด้วย เพราะว่าลายมือมันค่อนข้างจะเรียบร้อยครับ และแต่ละหน้าของสมุดมันก็จะถูกบันทึกทิ้งเอาไว้คุณเมย์เธอก็เลยลองเปิดอ่านดูเล่นๆและจากที่คุณเมย์เธออ่านทั้งหมดปรากฏว่าในสมุดมันคือเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอเขียนระบายปัญหาชีวิตตัวเองเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนเรื่องของครอบครัวหรือแม้แต่เรื่องของความรัก คุณเมย์เธออ่านไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกได้เลย ว่าทุกบรรทัดทุกประโยคที่เจ้าของของสมุดเล่มนี้เธอเขียนเนี่ย มันไม่มีอะไรบอกเลยครับว่าเธอมีความสุขในชีวิต ทุกอย่างในชีวิตเธอมันดูเหมือนจะเต็มไปด้วยปัญหาแล้วก็ความไม่เข้าใจ โดยเฉพาะเรื่องของความรักที่ดูเหมือนจะหนักหนาสาหัสกว่าปัญหาอื่นๆทั้งหมด ในหน้าหนึ่งของสมุดบันทึกนี้นะ มันเขียนเอาไว้ประมาณว่า บางครั้งก็รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นอากาศ อยู่ตรงนี้มันไม่มีใครมองเห็น ถ้าเราหายไปจะมีใครรู้ไหม ซึ่งทันทีที่คุณเมย์เธออ่านถึงตรงนี้ครับ เธอก็รู้สึกแย่มากๆเลย เธอฝืนอ่านจนจบ ก่อนที่จะเอาสมุดเล่มนั้นไปวางไว้ที่บนตู้เหมือนเดิม ใจหนึ่งก็อยากจะโทรหาป้าแดงนะ อยากจะถามเรื่องราวนี้เหมือนกัน แต่ก็กลัวว่าคำตอบที่จะได้กลับมามันจะทำให้คุณเมย์เองไม่กล้าอยู่ห้องนี้ต่อ ท้ายที่สุดเธอก็เลยเก็บความอยากรู้นี้เอาไว้ แล้วก็เลือกที่จะไม่ถามป้าแดงดีกว่า ปล่อยผ่านไปใครจะเป็นเจ้าของสมุดหรือว่าเจ้าของห้องก็ช่างเขา ตอนนี้เธอจำเป็นจะต้องอยู่ห้องนี้ให้พ้นเวลากักตัว เพื่อที่จะให้โควิดในตัวเธอเนี่ยไม่แพร่เชื้อไปให้ยายกับแม่ ซึ่งส่วนลึกในใจคุณเมย์ตอนนั้นเธอก็เริ่มมั่นใจแล้วครับ ว่าผู้หญิงในฝันที่เธอฝันเห็นก่อนหน้านี้ เธอน่าจะเป็นเจ้าของสมุดเล่มนี้แน่นอน แล้วก็เป็นไปได้ว่าเธอน่าจะเคยใช้ชีวิตอยู่ในห้องห้องนี้มาก่อน ซึ่งหลังจากนั้นเวลามันก็ผ่านไปประมาณ สองสาม วัน เรื่องราวทุกอย่างภายในห้องเช่าห้องนี้มันดูปกติหมดเลยครับ คุณเมย์เธอไม่ได้รู้สึกหรือว่าสัมผัสอะไรแปลกๆได้อีกเลย และในตอนนั้นอาการเธอก็เริ่มดีขึ้นมากๆแล้ว ไม่มีไข้ตรวจ เอ ที เค ก็ขึ้นขีดเดียวแล้วด้วย เธอก็เลยโทรไปบอกแม่ว่าเดี๋ยวอย่างงั้นพรุ่งนี้จะกลับบ้านแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ผลตรวจมันเป็นลบไปแล้ว ในคืนวันนั้นครับ คุณเมย์เธอก็เลยดีใจรีบเก็บของเตรียมตัวทุกอย่าง กะว่าจะออกจากหอประมาณ เก้าโมงเช้า แล้วก็จะรีบเอากุญแจไปคืนที่บ้านป้าแดงทันที ในคืนนั้นแหละ คืนวันเดียวกันเลย คุณเมย์เธอนอนหลับแล้วก็ฝันไปอีกเหมือนเดิม โดยที่ในครั้งนี้เธอฝันเห็นผู้หญิงคนเดิม ใส่ชุดเหมือนเดิม ทำท่าทางเหมือนเดิม คือเธอเดินตรงเข้ามาที่ข้างเตียง แล้วก็กระตุกแขนคุณเมย์ให้ลุกขึ้น จากนั้นเธอก็พาคุณเมย์ไปที่ห้องน้ำ คือเธอรู้ตัวนะครับว่าเธอฝันอีกนั่นแหละ แต่ว่าเธอควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้ ทำได้เพียงแค่เดินตามผู้หญิงคนนั้นไปเท่านั้น และทันทีที่คุณเมย์เธอถึงห้องน้ำ ทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมอีก ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเธอชี้นิ้วไปที่อ่างอาบน้ำ และคุณเมย์ก็เห็นศพโผล่ขึ้นมาจากน้ำ ในตอนนั้นคุณเมย์เธอพยายามส่งเสียงร้อง แล้วก็ทำให้ตัวเองตื่น แต่มันก็ทำไม่ได้เลย โดยที่หลังจากนั้นเพียงแค่ไม่กี่วินาที ผู้หญิงคนนั้นเธอก็กระชากมือคุณเมย์ แล้วก็ผลักคุณเมย์ลงไปในอ่างอาบน้ำทันที ซึ่งพอคุณเมย์เธอถูกผลักลงไปครับเธอก็เสียหลักล้มลงไปทั้งยืนเลย โดยที่ในตอนนั้นในอ่างอาบน้ำมันก็มีทั้งศพมีทั้งน้ำที่ท่วมมาครึ่งอ่างและตัวเธอเองก็รู้สึกเหมือนกับว่าเธอกำลังจะจมน้ำด้วย ไอตอนที่ถูกผลักลงไปในอ่างเนี่ยหัวเธอก็จมลงไปในน้ำอีกทั้งยังรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีแรงกดที่ต้นคอมาอีกจนน้ำในอ่างมันสำลักเข้าจมูก และเพียงเสี้ยววินาทีตัวเธอเองก็เริ่มหายใจไม่ออกแล้วก็รู้สึกตื่นขึ้นในโลกของความเป็นจริง และการตื่นของเธอในครั้งนี้เนี่ยภาพแรกที่คุณเมย์เห็นก็คือ ตัวเธอเองกำลังนอนอยู่ในอ่างอาบน้ำอ่างนั้น ในอ่างน้ำตอนนั้นมันมีน้ำท่วมจนเกือบล้นออกมา พอเธอรู้สึกตัวครับเธอก็รีบสำลักน้ำออกแล้วก็งงมากๆเลย ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมตัวเองมาอยู่ในห้องน้ำได้ยังไง แล้วก็มานอนในอ่างน้ำตั้งแต่เมื่อไหร่ และไอ้ที่คุณเมย์เธอรู้สึกจริงๆเนี่ยก็คือจุดที่มันเป็นข้อมือของเธอครับข้อมือข้างซ้าย เธอจำได้ว่าในฝันตอนที่ผู้หญิงคนนั้นผลักเธอล้มลงไปในอ่างข้อมือของคุณเมย์ด้านซ้ายมันไปเกี่ยวกับขอบอ่างเอาไว้จนทำให้ข้อมือในฝันมันก็เลยเจ็บ พอตื่นขึ้นมาในโลกของความเป็นจริงข้อมือมันก็ดันเจ็บเหมือนในฝันอีก ซึ่งทันทีที่เรื่องราวทุกอย่างตรงหน้ามันเป็นแบบนั้นคุณเมย์เธอก็รีบลุกขึ้นมาจากอ่างน้ำก่อนที่จะพยายามประคองตัวเองออกมาจากห้องน้ำ ไอ้จังหวะที่เธอใช้มือของเธอทั้งสองข้างพิงกำแพงปรากฏว่าพอหันหน้าไปเห็นเนี่ยที่มือของเธอปลายนิ้วมันเหี่ยวย่นหมดแล้ว ซึ่งไอ้อาการที่ปลายนิ้วมันเหี่ยวมันก็แสดงว่าคุณเมย์เธอนอนแช่อยู่ในน้ำมานานมากๆอย่างน้อยๆเลยมันต้องมีครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างต่ำหรือไม่ก็อาจจะหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง โดยที่หลังจากนั้นพอคุณเมย์เธอเดินออกมาจากห้องน้ำปรากฏว่าพอหยิบมือถือขึ้นมาดู เวลาในตอนนั้นมันคือเจ็ดโมงเช้าพอดี เท่านั้นแหละครับคุณเมย์เธอหน้าเสียใหญ่ คือเธอไม่ได้คิดอยู่ในหัวเลยว่าเธอน่าจะละเมอ เพราะว่าคุณเมย์เธอบอกว่าตั้งแต่เธอเกิดมาจนเธออายุปาเข้าไปสามสิบห้าแล้ว คือเธอไม่เคยนอนละเมอเลยแม้แต่ครั้งเดียว และเพราะแบบนี้ครับมันก็เลยทำให้คุณเมย์เธอยิ่งสับสนไปใหญ่ว่านี่มันฝันซ้อนฝันหรือว่าเป็นฝันที่เป็นจริงหรือว่ามันอะไรกันแน่ก็ไม่รู้ คุณเมย์เธอไม่รอช้าครับเธอตัดสินใจเก็บข้าวของทุกอย่างแล้วก็ออกมาจากห้องเช่าของป้าแดงเดี๋ยวนั้นเลย โดยที่หลังจากเธอกลับถึงบ้านเธอก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้แม่ฟังโดยที่แม่เองก็งงๆเหมือนกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ท้ายที่สุดพอคนที่บ้านไม่เข้าใจคุณเมย์เธอก็เลยรวบรวมความกล้าโทรกลับไปหาป้าแดงแล้วก็ขอบคุณป้าแดงก่อน พร้อมกับบอกป้าแดงว่าเดี๋ยวหนูจะเอากุญแจไปคืน ก่อนที่เธอจะตัดสินใจเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องเช่าของป้าแกให้ป้าฟัง ในตอนที่ป้าแดงแกฟังเนี่ยป้าแกก็มีน้ำเสียงตะกุกตะกักเหมือนกับว่าน่าจะมีพิรุธนั่นแหละ ก่อนที่ป้าแกจะถอนหายใจพร้อมกับตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่าป้าเองก็ไม่คิดว่ามันจะยังอยู่ ก่อนที่ป้าแกจะเล่าเรื่องเหตุการณ์ทุกอย่างก่อนหน้านี้ให้คุณเมย์ฟัง อย่างแรกเลยนะครับ ป้าแกบอกว่าถ้าสมมุติว่าห้องแถวของป้ามีห้องอื่นว่างเนี่ย ป้าก็จะไม่ให้คุณเมย์ไปอยู่ห้องนี้นะ เพียงแต่ว่าห้องอื่นมันเต็มหมดครับ ป้าแกก็เลยคิดว่าห้องนี้ก็น่าจะไม่เป็นไรแล้วมั้ง โดยที่เรื่องราวทั้งหมดก่อนหน้านี้ป้าแดงบอกว่าต้องย้อนกลับไปเมื่อราวๆสิบปีก่อน สิบปีก่อนหน้านี้เนี่ยที่หน้าหอพักห้องแถวของป้าแกนะ ป้าแกเคยเปิดเป็นร้านอาหารมาก่อน แล้วก็มีลูกน้องหลายคน โดยที่ป้าแกก็สร้างห้องแถวที่ว่านี้ให้ลูกน้องอยู่เนี่ยแหละครับ ซึ่งลูกน้องของป้าแดงหนึ่งในนั้นก็คือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณออน คุณออนเป็นเด็กต่างจังหวัดที่เข้ามาเรียนในกรุงเทพแล้วก็มาทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านของป้าแดงเนี่ยแหละ ก่อนที่ป้าแดงแกจะเอ็นดูคุณออนมากๆ เพราะว่าคุณออนเป็นเด็กผู้หญิงที่สู้ชีวิตสุดๆ ป้าก็เลยให้อยู่หอพักของป้าเนี่ยแหละ ใกล้มหาลัยที่คุณออนเรียนด้วย แต่แล้ววันหนึ่งหลังจากที่คุณออนทำงานกับป้าแดงแล้วก็อยู่ห้องเช่าของป้าแดงที่ป้าแดงให้อยู่ ไม่นานนักคุณออนเธอก็เริ่มคบกับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณเด่น คุณเด่นเนี่ยเป็นลูกค้าประจำของร้านอาหารป้าแดงนะครับ แล้วก็โตกว่าคุณออนหลายปีมากๆ ในตอนแรกทั้งคู่ก็ดูรักกันดีนะ แต่พอนานไปนานไปคุณออนเธอก็เริ่มเปลี่ยนไป ทำงานสายขาดงานบ่อยโดยที่ไม่บอกป้าแดงล่วงหน้า ซึ่งก่อนหน้านี้คุณออนเธอก็ไม่เคยเป็นมาก่อน ซึ่งส่วนที่ชัดที่สุดเนี่ยก็คือตามร่างกายของคุณออนครับ มักจะมีรอยช้ำ รอยปูดบวมตามตัว และพอป้าแดงถามคุณออนไป คุณออนเธอก็จะบ่ายเบี่ยง แล้วก็โกหกทุกครั้ง เธอจะบอกป้ากลับมาว่าล้มบ้าง หรือไม่ก็ซุ่มซ่ามเดินไปชนนู่นชนนี่บ้าง แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ป้าแดงเนี่ยแกอายุเยอะเนาะ แล้วก็อาบน้ำร้อนมาก่อน ป้าแกบอกว่าป้าไม่เชื่อหรอก คือเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แล้วป้าก็คิดด้วยว่าคุณเด่นแฟนคุณออนก็น่าจะมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องราวเรื่องนี้ แต่พอป้าแกขยี้เข้า พอถามลึกๆ คุณออนเธอก็ดันปฏิเสธ ป้าแกก็เลยปล่อยผ่านไป ในเมื่อเด็กไม่อยากบอกก็ไม่ต้องบอก ป้าแกก็เลยทำได้เพียงดูคุณออนอยู่ห่างๆ แล้วก็ได้แต่เตือนเรื่องของการทำงาน ว่าหลังจากนี้ก็ห้ามขาดงานห้ามมาสายแล้ว เพราะว่าห้องพักที่ป้าให้อยู่ก็อยู่ใกล้ร้านอาหาร ทำไมถึงมาสายทำไมถึงขาดงาน จนกระทั่งวันหนึ่ง เหมือนกับว่าคุณเด่นกับคุณออนจะมีปากเสียงกันหนักมากๆ น่าจะมีปากเสียงกันตั้งแต่อยู่ห้องเช่าแล้วครับ แล้วก็ลามปามมาถึงร้านอาหารที่ทำงาน และยิ่งไปกว่านั้นก็คือ เหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยมันมีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น เรื่องราวมันรุนแรงจนถึงขั้นไปแจ้งความกันที่โรงพักเลย และในตอนนั้นนั่นแหละ ป้าแดงแกก็ออกปากเตือนคุณออนเป็นครั้งสุดท้าย ว่าอย่าให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก เพราะถ้าเกิดขึ้นอีก ป้าจะต้องให้คุณออนออกจากงาน แต่ถึงพูดไปมันก็เหมือนกับว่าเรื่องราวมันก็จะไม่ได้มีอะไรดีขึ้นหรอกครับ เพราะว่าหลังจากนั้นพอเวลาผ่านไปสัปดาห์หนึ่ง จากที่คุณออนเขาขาดงานแล้วก็ขาดงานเป็นหย่อมๆ มาสายบ้างอะไรบ้าง หลังจากนั้นเนี่ยไม่มาเลย สองวันก็แล้ว สามวันก็แล้ว ป้าแดงโทรไปก็ติดต่อไม่ได้ด้วยนะ โทรไปคุณออนเธอก็ไม่รับ ท้ายที่สุดป้าแดงเธอก็เลยคิดว่าคุณออนน่าจะป่วยหนักหรือเปล่า หรือไม่ก็ต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างแน่นอน ป้าแดงแกจึงตัดสินใจไปหาคุณออนที่ห้องแถว ก่อนที่จะเห็นว่าห้องของคุณออนเนี่ยถูกล็อกจากด้านใน แต่ด้วยความที่ป้าแกเป็นเจ้าของหอพักใช่ไหมครับ กุญแจสำรองก็เลยมี ป้าแกตัดสินใจครับ ไขเข้าไปในห้อง ปรากฏว่าตอนที่ไขเข้าไป คุณออนเธอก็เสียชีวิตเป็นศพอยู่ในอ่างน้ำ โดยที่ในห้องน้ำก็มีน้ำท่วมเต็มอ่าง สภาพเหมือนกับว่าเธอตั้งใจปลิดชีวิตตัวเอง เพราะว่าป้าแกเห็นว่าที่ข้อมือของคุณออนมีรอยแผล แล้วที่หัวก๊อกน้ำเนี่ยมันก็มีผ้าขนหนูผืนหนึ่งผูกเอาไว้อยู่ แล้วก็พันเข้ากับคอของคุณออน ยิ่งไปกว่านั้นก็คือตามเนื้อตัวของเธอมันมีรอยช้ำ มีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย มีแผลฟกช้ำเต็มตัว โดยที่เรื่องราวหลังจากนั้นครับ พอตำรวจเขาเข้ามาพิสูจน์ แล้วก็มีการตรวจสอบอะไรหลายๆอย่าง ตำรวจเขาก็สรุปได้ว่า การที่คุณออนเสียชีวิตเนี่ย เป็นการที่เธอเลือกปลิดชีวิตตัวเอง ไม่มีบุคคลที่สามแน่นอน แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับ ป้าแดงแกก็ไม่เชื่อหรอก เพราะว่าหลังจากนั้น ป้าแดงก็ไม่เคยเห็นคุณเด่นแฟนคุณออนอีกเลยตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา แล้วหลังจากเรื่องราวนี้ ป้าแกก็ปิดห้องนั้นปิดตายเอาไว้ ไม่เปิดให้ใครเข้าไปอยู่ แล้วที่ผ่านมาคนข้างห้องของห้องเก่าคุณออนที่ว่านี้ก็ไม่มีใครเจอเรื่องราวอะไรแปลกๆเลย จนกระทั่งมีคุณเมย์เนี่ยแหละมาขอกักตัวอยู่ในห้องห้องนี้ ป้าแกก็เลยชะล่าใจว่าคนในห้องพักก็ไม่เคยเจออะไร คุณเมย์เองที่มาอยู่เพียงแค่ไม่กี่วันก็น่าจะไม่เจออะไรเหมือนกันละมั้ง แต่จนท้ายที่สุดพอคุณเมย์มาเจอเรื่องราวของคุณออน ป้าแกก็เลยรู้ครับว่าป้าแกคิดผิด ซึ่งหลังจากที่คุณเมย์เธอรู้เรื่องราวความจริงทั้งหมด ตัวเธอเองก็ไม่ได้คิดโกรธคุณออนหรือว่าคิดโกรธป้าแดงเลยนะ เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยก็น่าจะมีเหตุผลส่วนตัวแหละครับ ยิ่งเป็นป้าแดงด้วย ป้าแดงนี่ยิ่งต้องตัดออกไปใหญ่เลย ป้าแกหวังดีอยากให้อยู่ โดยที่ป้าแกก็ไม่ได้คิดด้วยว่าคุณเมย์จะเจอผี และถึงผีคุณออนจะหลอกคุณเมย์ คุณเมย์เองหลังจากป่วยโควิดหายเรียบร้อยแล้ว เธอก็ตัดสินใจไปทำบุญให้คุณออนด้วย ไม่โกรธไม่เกลียด เพราะว่าเธอบอกว่าจากบันทึกของคุณออนที่คุณเมย์ได้อ่านเนี่ย เธอรู้อยู่แล้วครับว่าตอนที่คุณออนเธอมีชีวิตอยู่ ชีวิตของเธอก็มีแต่ความทุกข์ พอเธอจากไป เธอก็น่าจะเป็นทุกข์อยู่อย่างนั้น เพราะว่าจากความฝันจากการแสดงออกของเธอ มันบ่งบอกได้ว่า คุณออนเธอไม่เคยมีความสุขเลยแม้แต่วันเดียว คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยลำโพงใต้หมอนจากแบรนด์โตเกียวฮิวแมนครับ ลำโพงใต้หมอนเครื่องนี้ใช้เทคโนโลยี Bone Conduction ส่งเสียงผ่านแรงสั่นสะเทือน จึงทำให้คุณได้ยินเสียงจากลำโพงผ่านหมอนที่คุณกำลังนอนฟังแต่เพียงผู้เดียว อีกทั้งแบตยังอึดยาวนานกว่า ยี่สิบ ชั่วโมง นอนตะแคงฟังเต็มอิ่มไม่กวนใคร ด้วยลำโพงใต้หมอนโตเกียวฮิวแมน เรื่องราวนี้ของคุณเมย์ครับคุณผู้ฟัง จริงๆเนี่ยคุณออนเธอก็น่าสงสารนะ ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ถือว่าเป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จด้านความรักเลย ด้านอื่นๆเธอก็ไม่เคยสมหวังเลยครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะนะคุณผู้ฟัง ไอการที่คุณไม่สมหวังในชีวิตเนี่ย มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่คุณจะมาทำร้ายคนอื่นตอนที่คุณเสียชีวิตไปแล้ว คุณเมย์เธอบอกนะครับว่าเธอก็คิดไม่ออกเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าวันนั้นเธอรู้สึกตัวช้าบางทีเธออาจจะจมน้ำเสียชีวิตในอ่างอาบน้ำก็ได้นะ ใครจะไปรู้ ก็นั่นแหละครับ มันไม่มีใครรู้ครับว่าทำไมคุณออนถึงทำแบบนั้น แต่ถ้าให้ผมเดาแบบแง่ลบหน่อยนะครับคุณผู้ฟัง ผมคิดว่าคุณออนเธอน่าจะหาตัวตายตัวแทน ซึ่งคนที่เธอเล็งเอาไว้ นั่นก็คือคุณเมย์นั่นแหละ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณเมย์ ตัวคุณเองคิดว่าการที่วิญญาณคุณออนเธอทำแบบนั้น เธอต้องการหาตัวตายตัวแทนจริงๆหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ หนึ่งร้อยแปด เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ